ตะวันที่ดูร้อนแรงมันคงไม่แรงเท่าไรเมื่อฉันเองยังเดินต่อให้รู้ให้เป็นไปในคืนที่ไร้แสงไฟจะก้าวต่อดีไหมเมื่อฟ้าเริ่มแปลเปลี่ยน หมดทางไปหากไม่เคยต้องเจ็บไม่เคยรู้สึก ว่าควรระวังกับทางที่เดินที่ล้มลงคราวก่อนสอนเราให้ รู้ ต้องขอบคุณน้ำตา ที่สอนให้จำในบทเรียนน้ำตา ที่ไหลรินในวันที่หัวใจ อ่อนล้า วันนี้เพิ่งรู้คุณค่า ในช่วงเวลาที่เคยเจ็บเคยหวังแล้วไม่เป็นดังใจ เรียนรู้และก้าวไป จำวันที่เคยได้รอใครสักคนที่เดิมก็คล้ายวันเวลาเปลี่ยนเชื่องช้าไม่ทันใจจำวันแห่งการร่ำลาเมื่อฉันกอดเธอไว้มีพบต้องมีพราก จากกันไปหากไม่เคยมาก่อนไม่เคยรู้สึก ว่าการรักใครก็ควรต้องรอเมื่อหัวใจคนเปลี่ยนสอนเราให้ รู้ ต้องขอบคุณน้ำตา ที่สอนให้จำในบทเรียนน้ำตา ที่ไหลรินในวันที่หัวใจ อ่อนล้า วันนี้เพิ่งรู้คุณค่า ในช่วงเวลาที่เคยเจ็บเคยหวังและไม่เป็นดังใจ พร้อมจะเดินต่อไปพร้อมรอยยิ้มเมื่อรู้ดีพรุ่งนี้ยังแสนไกลร้อนต้องทนให้ไหวฉันเคยล้มเคยแพ้ ไม่รักก็ไม่เข้าใจโลกทุกวันเปลี่ยนไป ดังหัวใจใครสักคนฉันเลยได้เรียนรู้ ว่ารักใช่เพียงแค่รอ น้ำตา ข สอนให้จำในบทเรียนน้ำตา ที่ไหลรินในวันที่หัวใจ อ่อนล้า วันนี้เธอไม่กลับมา คือช่วงเวลาที่เคยเจ็บเคยหวังและไม่เป็นดังใจ แต่รักที่จากไป ในช่วงเวลาที่เคยเจ็บผิดหวังฉันคอยบอกหัวใจ เรียนรู้และก้าวไป แต่ รักที่จากไป
ครับวันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นเกม เปิดแรกกันแล้วก็เป็นเราที่ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ เรามีโอกาส ตั้งแต่ครึ่งแรกเราสามารถที่จะ มีโอกาสที่ได้ลูกจ่อๆหลายลูกนะครับ เราทำเกมรุกได้ดีมาก แต่ว่า ในครึ่งหลังนะครับ เราก็ ต้องบอกว่าทางเกมรุกของทางแบงคอกมีความหลากหลายมากกว่า ก็ต้องยอมรับผลการแข่งขัน แล้วก็ผมคิดว่าในช่วง เลก2นะครับ เราคงจะกลับมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้โค้ชเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดตัววันจันทร์นะครับ แล้วก็คงจะเดี๋ยวจะเริ่มไปเก็บตัวนะครับ ยาวที่ระยองก็ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับ จนถึงเกมเจอกับ TOT ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผู้เล่นต่างๆ ตอนนี้เราก็ มีเป้าหมายอยู่ในใจนะครับ แล้วก็ หลายคนนะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับ ทางสโมสรนะครับ ที่เป็นต้นสังกัดว่า จะตกลงยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้เล่นต่างชาติแน่นอนเราคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยๆต้อง2คนอยู่แล้วเพราะเปลี่ยนได้2คนนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีว่าโค้ชอยากจะได้ตำแหน่งไหนมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทีมมีศักยภาพในเกม รุกที่ดีขึ้นครับ
ครับก็เป็นเกมที่ ค่อนข้างน่าผิดหวังครับกับผลการแข่งขันนะครับก็ เราไม่คิดมาเกมนี้เพื่อมาแพ้นะครับเราต้องการมาเอา3แต้มนะครับแล้วก็โดยภาพรวมเกมครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นเกมที่เรามีโอกาสได้มากกว่าแต่ว่าก็เป็นจังหวะที่เราลุ้นทำประตูแล้วก็โดนโต้กลับนะครับจากลูก counter attack แล้วเขาก็ค่อนข้างจะฉกฉวยข้อผิดพลาดของเราแล้วก็ทำประตูได้ นะครับแล้วเกมครึ่งหลังเราน่าจะกลับมาแล้วจากลูกของ เลโอนาร์โดนะครับซึ่งน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะครับแล้วก็ เขาก็ส่งตัวรุกลงมาเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็เราก็ ตั้งรับแล้วก็รอโต้กลับนะครับแล้วก็โดน จังหวะที่โดนความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆนะครับแล้วก็เป็นจังหวะโต้กลับอีกแล้วนะครับจากเบอร์14นะครับเราก็ ไม่น่าปล่อยให้เขาพลิกเข้าในแล้วก็ยิงเข้าในขาข้างถนัดของเขา นะครับ ก็ อดใจหน่อย แล้วก็อดทนนะครับ แล้วก็รู้ว่า แต่ผมรู้ว่าทุกคนรู้สึกยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับ ในเกมนัดหน้าที่เราจะไปเยือน TOT เนี่ยเรามีโค้ชใหม่ละ นะครับ แล้วก็คัดสรรมา เราเชื่อว่าเป็นทีมที่จะเป็นโค้ชที่ช่วยทีมเราได้แน่นอน นะครับ ขอขอบคุณแฟนบอลที่มาถ้าเทียบกันอาจจะเยอะกว่า แฟนบอลแบงคอกยูไนเต็ดด้วยซ้ำ นะครับ ขอโทษและขอบคุณครับ